สวัสดีนะครับ เอ่อ เอ่อ วันนี้เราจะมาตะลุยเซิร์ฟ ซึ่งชื่อเซิร์ฟก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไรนะ เดี๋ยวอ่า
มีบอกอยู่ไม่ใช่เหรอ
เราก็
love
จะพาไปด
love รักอะไรรัก
ูที่บ้านก่อนเลยแล้วกันนะ
อะไร
อ่า ไม่ต้องแปลกใจนะ อันนั้นไม่ใช่บ้านนะ นี่นี่บ้านเราอยู่นี่นะ ทำไมมันบ้านแบบ
แตกต่าง
มันความแตกต่างจาก
ไอ้กล้องไอ้กล้องไอ้กล้องมาบนหัวมันมีอะไรด้วยอ่ะรางรถไฟเหรอ
คนอื่นนี่ มัน ความแตกต่างนี่ ไม่ต้องถามนะว่าใครสร้างบ้านไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ชุดทองเนี่ยสร้างบ้าน เป็นเอ่อพิธีกรในเอ่อของเราชื่อ
กูได้ลงตามมันทำไม
ชื่อเบียร์นะ ส่วนเอ่อไอคนที่ไม่มี
เฮ้ย
skin ทำหน้าอาเบะนั่นก็คือเบลนะ
โอ้โห
เอ่อคือทำไม
อะไรวะ
ทำไมทำไมมาอัดตอนที่แบบว่าสร้างบ้านเสร็จถึงอะไรเสร็จแล้วก็ เป็นเพราะว่า คลิปเอ่อเราเคยอัดกันมาแล้วนะแต่คลิปมันเสีย เลยต้อง มาอัดใหม่อีกรอบ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านนะครับ อ่า ไปทางนี้ เอ้ย ไอ้ทางนั้นไม่ใช่บ้านนี่บ้านเราอยู่นี่ งั้นจะทับโฮมไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ เอ่อ บ้านนี่ ไม่ต้องถามว่าแคบหรือเปล่านะครับ
สี่คนน่ะอึดอัดปะล่ะ
ไม่ต้องถามว่าสวยหรือเปล่านะครับ
สี่คนโคตรอึดอัด
ไอ้ที่ทำช่องไว้ตรงนี้นี่คือจะให้คนมานอนนะครับ ไม่ต้องถามนะครับทำไมมันเยอะจังเลย
ไม่รู้ใครทำอุ้ย
ตอนแรกที่เราอัดคลิปนี่มีเยอะกว่านี้นะครับ
สี่คน
แต่ตอนนี้เขายังไม่ตื่นเขาหลับอยู่
หลับง่วงพะง่วงผวัง อาจจะมีเสียงรบกวนนิดเล็กน้อย
เออ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาเอา
ส่วน ชุดทองที่เขา
กูแหลกหมูกล้องงานเข้า
นี่แหละครับคือบ้านก็ไม่มีอะไรจะบอกมากคือบ้านมีแค่นี้แหละ มีไฟโง่ๆสองดวง แล้วก็ มีกล่องสองกล่องโต๊ะคราฟแล้วก็เตาแค่เนี้ย อ๋อเขาบอกว่าจะพาไปดู เอ่อทำไมเบียร์ถึงไม่พูดนะครับ เพราะเขาไม่มีไมค์นะครับ
ชั่ว
ซึ่งเอ่อตรงนี้ในอนาคตจะทำเป็นแปลงผักนะครับ เป็นแบบเอ่อสวนฟาร์มนั่นเอง ไม่ต้องถามนะครับว่าเอาพวกเอ่อเมล็ดมาได้ยังไง ไปโดคนอื่นเขามา
ไปโดเข้ามา พี่ก้องมีแตงโมด้วยไหมเหรอ
มีดิ เออนี่เบียร์เขาจะทำอะไรครับ อ๋อเขาจะทำชั้นสองนะครับ
ไม่เลยเหรอ
นี่คือชั้นสองของเขานะครับ อืมโคตรแปลกเลย
งานเข้าแล้ว
ไม่ต้องถามนะครับเขาเอาอะไรคิดสมองนะครับ สมองที่มีอยู่นิดหน่อยของเขานะครับ ห้อย
เอาเปลี่ยนแล้ว
เอาแล้วใครเขาเอาถ่านมาไว้ช่องบนวะ ดูก็รู้ว่า ช่องบนมันเป็นเอ่อที่เก็บพวกเป็นบล็อกพวกที่เป็นรูปธรรม
อ๋อ รวมล่างไม่รวมล่าง
นั่นนะครับ
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นบ้านของ เอ่อ ใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ไม่ใช่บ้านของผมแน่นอน เอ่อ คือบ้านของพวกเราคือคือนี่แหละครับ
อุ้ย อุ้ยแหลกแหลก
คนสร้างก็นี่แหละครับ ไม่รู้มองไปไหนเนี่ย
บ้านอันน้อยนิด
อ้าว คือเขาพูดไม่ได้ เขาต้องทักมาทางกาลีน่าเนี่ยแหละครับ อ๋อ เป็นไอไอบ้านนั่นน่ะ ไอบ้านนู้นน่ะ
อุ๊
มันเป็นบ้านแฟนของเบียร์เขานะครับ
จะตายแล้วนะ
เออ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
แฟน
เรื่องนี้ก็ไม่รู้สินะ
แฟน พัดลมใช่ไหม
เออ อาจจะเป็นพัดลมก็เป็นได้ แบบแอร์เย็น เออ จะตายแล้ว ส่วนเรื่องเซิร์ฟนี้นี่ถ้าหาก
โลก
level up นี่เลือดจะเด้งนะครับ เลือดจะเยอะขึ้น ตอนแรกอะตอนแรกทุกคนจะมาเลือดเหลือสิบนะครับ
มันต้องขึ้นว่า มันต้องขึ้นว่าอุ้ยอย่าใช้ดาบดิอย่าใช้ดาบอย่าใช้ดาบดิ
เห็นเห็นข้างบนไหมครับ
ใช้ดาบ
ไอ้ที่มันเขียนว่าเลือดสามสิบห้าทับหกสิบสี่อะครับ
เออ เออ
คือ เล่นมาก่อนแล้วถ้าเลเวลเก้าก็เลือด อย่างนี้เลยครับ ทุกคนตอนแรกเลือดจะเหลือสิบนะครับ โดนตีแค่ครั้งเดียวก็น่าจะตายได้เลย ผมโคตรตกใจเลยตอนแรกอยู่ดีแค่ใช้ดาบไม้ตีแค่ครั้งเดียวตายเลย ตกใจหมดนึกว่ามันเป็นดาบ enchant
เฮ้ยอย่าโกงเลย
เออ นี่ก็คือศึกระหว่าง เออ เจ้าบ่าวและเจ้าสาว แต่ตอนนี้นี่ รู้สึกว่าเจ้าสาวจะชนะเจ้าชาย เอ้ย เจ้าชาว เจ้าชาว ช่างมันเถอะ
ตอนนี้แหลกกว่าก็
คือไม่ต้องตกใจนะครับ
เฮ้ย
ว่าทำไมเบลเขาแหลก เน็ตเขาไม่ค่อยดีอะ อ้าว โทษ โทษ โทษโทษไม่ได้ตั้งใจตี
สิบสองเมกอะคิดเอาสิบสองเมกอะเออคิดเอาสิบสองเมกอะแหลกไม่แหลกอะ
เอ๋อันนี้จะทำให้เป็นอะไรเนี่ย
แว่อนุสาวรีย์ครับ
อ๋อเออ ผมลืม ส่วนเรื่องบ้านนี่ ก็บอกไปหมดแล้วนะครับ มีอยู่แค่นี้แหละ ไอคนสร้างไม่รู้ใช้สมองส่วนไหนในการคิด แม่ เวลาจะทำอะไรในบ้านนี่
กล้อง
ถ้าหากมีคนมาส่องนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอ็งก็พาไปดูในเซิร์ฟดิบ้า เอ็งก็พาไปดูในเซิร์ฟดิกล้องโอ้โอ้โอ้
เจ้าบ้าให้เขามาดูเองดิ บอกหมดเขาก็รู้ดิ
นี่แน
โถ่เอ้ย
่ นี่แน่ เล่นเล่นเล่นไม่เล่น
โง่ว่ะ เออ
เล่น
เออ ว่าลืมแล้วจะทำอะไร อ๋อ ถัง เออ
นี่แหละ นี่นี่นี่
โอ้โห เล่นอะไรปัญญาอ่อนอีกแล้ว เฮ้ย ตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็น เอ่อ เรือ เออ เรือนะครับ นี่เราก็ได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าน้ำมันจะไหลมายังไง ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย วงเล็บนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลย มาแค่แนะนำเซิร์ฟเวอร์แค่นั้นก็พอ
ติดลบสิบแปดค่อยดูได้
อ้าว
ไอ้เหมือนไอ้นั่นมันพูดอะไอ้พูดอะ
เอ้ย อย่าบอกสิว่ามีใครบ้าง เดี๋ยวมาก็มาเองแหละ เออ นี่นะครับ
อุ้ยตกใจโดนมาทำไมเนี่ย
จุด เอ เอฟ เค ของเอ้ย ไหล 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 อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ คือถ้าหากใครสังเกตนะครับ คนที่เล่นเวอร์ชันเก่าอ่ะ ถ้าหากมายืนบน เอ่อ บล็อกครึ่งเนี่ย มันจะเป็นบั๊กนะครับ เวอร์ชันเก่าๆ ถ้าหากมีน้ำอยู่ข้างๆ มันจะไหลไปตามน้ำอย่างนี้เลยครับ แต่ก็ดีนะ ที่ผมเล่นอยู่นี่คือ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ
เหรอ
ถ้าหากใครอยากเล่น เอ่อ เซิร์ฟ เอ้ย เอา เอาเอา
อุ้ย
เอาเอา
อึอึ
ถ้าหากใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ เดี๋ยวผมให้ IP อยู่ใต้คลิปนะครับ
อืม
เอ่อ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เอ่อ คือทำไมผมต้องใส่ ทำไมต้องใส่หัวด้วยเหรอ ก็มันเป็นอย่างเงี้ย เออ โอเค ให้ดูแค่นี้พอไปละอาย
ละอาย <laughs> ตอนจบโคตรเธอไปละอาย
ตรงนั้นนะครับ คือ คือมันคือที่เปิดคลิปของเราเมื่อตะกี้นะครับ แนะนำอะไรหมดแล้วครับ คือตอนแรกนี่ บอกเลยว่ามีคนมาอยู่แถวบ้านเยอะกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้นี่หายเกลี้ยงกันไปไหนกันหมดแล้ว สงสัยเราอัดเช้าเกินไป
เช้าอะไรนี่เที่ยงแล้วนะเฮ้ย
ณ เวลานี้นะครับ เป็นเวลาแปดโมงเช้านะครับ
ป้าเตี่ยมดิ
อันนี้ก็คือคุณเบียร์นะ
เออ
อุ้ย ตีทำไมเนี่ย
เออเออ
เราต้องไม่อยู่ใกล้เขาครับ เพราะว่าเขาเป็นพวกป่าเถื่อน
เอ้ยอย่าใช้ เอาละเอาละเอาไหมเอาไหมจะเอาไหม
อ้าว รู้สึกว่าเบียร์จะแพ้นะครับ
เอาไหม โอ
นี่แหละค้รับบ้านของพวกเรา
จะได้
พูดถึงบ้านกันต่อ ทำไมบ้านมันมีช่องอย่างนี้วะเนี่ย เวลาทำอะไรอยู่ในบ้านนี่โอ้อาย
เอ้ยกล้อง กล้องกล้องยิงธนูเข้าไปได้เลยเว้ย
ไม่ไหวแล้วนะ แบนแล้ว อ้าว แบนด้วย คือ เอ่อ เบียร์เนี่ย เขาบอกว่าเขามีอะไรของแอดมินก็ไม่รู้นะครับ สามารถแบนได้ห้ามเข้า เข้าได้เฉพาะ
โคตรชั่วเลย
คนรู้จัก อ๋อ
แม่งโคตรชั่วเลย
อ่า เราจะมาดูกันก่อนเลยนะครับ เอ่อ เตียงแรกนี้คือของคุณเบียร์นะครับ อาร์ ที เมตี้ หนึ่งเก้าเก้า หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วคนนี้ก็คือแฟน แฟนของเบียร์เขาเองนะครับ แล้วนี่นะครับ ชื่อเป็นเตียงของผมนะครับ เป็นแบบเตียงนี่แบบเป็นไม้นอนบนพื้นอะไรเงี้ย แบบสะอาด เออ แบบพื้น เอ้ย เตียงมันสะอาดนะ เตียงของผมสะอาดกว่าเตียงของคนอื่น ดูอย่างนี้สิครับโอ้โห
<laughs>
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
เออ ซึ่งบ้านเราก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ
เป็นคนรักสะอาด
ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องนอนพื้น นี่ครับ ผมชื่อโกคุงนะครับ เอ่อ ส่วนเรื่องของนี่ก็ไปหามาหมดแล้วนะครับ โคตรเสียใจเลยครับ ตอน ตอนแรกที่เราอัดกันอ่ะ มัน มันพูดไปได้เยอะกว่านี้ แต่อันนี้ไม่มีอะไรพูดเลย
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
บอกตรง
อ๋อนั่นสองรหัส
เออ งั้นเราก็มาทำฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่า เอฟ พี เอส ตก อืม
ตกปลา
เอ่อ ต่อไปนะครับที่เราจะไปหาคือ เออ ลืมไป แล้วระบบของระบบในเซิร์ฟคือ อืม ไอไอที่ lag นี่ไม่ใช่เพราะเซิร์ฟนะครับ เพราะเพราะผมเองคือเปิด เปิดอะไรไว้หลายอย่างอ่ะ คลิปปงคลิปโป๊อะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ โอ๊ย อย่างนี้แหละครับ เบียร์เขาเป็นคนขี้แกล้ง เดินผ่านหน้าทีไรจำเป็นต้องตบหน้า เขาไม่ซาดิสนะ เออ เออเนอะเพียงแค่เดินผ่านน่ะ เฮ้ย อย่าเด้ โอ้โห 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 เฮ้ย เอฟ หนึ่ง อ่า ลองสั่งบ้าน เฮ้ย อย่าขุด จะทำเป็นฟาร์ม ไอ้บ้า เอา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  เฮ้ย
ตีแม่งเลยแล้วกัน แหม
ลบ เอา จะทำอะไร
ดื้อดื้อ
โอ้ งี้แหละครับ คนเราอ่ะ
อ่ะกล้องอ่ะ
คนอะไร
กล้องมันจะลำบากเอาที่ขุด
ไม่เอา ไม่เอา เขามี เขามี
นะ
ที่ขุด enchant ไม่ต้องหรอก นี่คือแฟนของคุณเบียร์นะครับ
แหลกว่ะ ตอนนี้แหลกมาก ใช่เหรอวะ
ดูดิ เขาเอาของมาโชว์อ่ะเออ
เออ โอ้คอยตีตัวเฮ้ย
หาเหมือนกันนะเว้ย
ตับเพชรเลยเหรอโคตรขี้โกงเลย
สี่
ขี้โกง
อ่า ตอนนี้เราเอาทรายมาทำเป็นพื้นบ้านเอ้ยพื้น
อุ้ยแหลก
พื้น
แหลกว่ะ
พื้น พื้นของอันนี้ก่อนนะครับ
เออ กล้องเนี่ยแค่สองเมกอะ
เออไม่ต้องเข้าก็ได้ถ้างั้นนะโห
มาแล้วครับ สอง เมก ทำไม่
จังหวะนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วครับ
สอง
ทำไมเหรอ ทำไมผมต้องกดทำอย่างนี้เหรอ กด เอฟ หนึ่ง สร้าง มันแชทแบบนะ เซิร์ฟนี้คนก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่ง ก็เยอะนะ ผมว่าเยอะนะ เยอะนะ อยากให้มาเล่นกันเยอะๆอ่ะ
เอ้ยอย่าตีกันดิโอ้โห ของกูหายแล้ว
อย่างนี้นะครับ
เล่นอะไรมึงเล่นอะไรพวกมึงวะ
คนบ้านเรา ปลาเถื่อนมาก
เริ่มรำคาญแล้วนะ ยิงของยิงหายอยู่ ไอ้ห่าเมื่อย เชี่ยไอ้ของหายเลย โคตรเซ็ง
อ่า ดีนะครับที่ผมเก่งในเรื่อง เอ้า เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้ที่หลังจะตีนะกูแหลกแล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ของกูหายหมดเลยเนี่ย
เอาเอาเอา เอา เฮ้ยถอย
เล่นอะไรพวกมึงเนี่ย
เอาเอาเอา ทำอะไรเนี่ย เอา ดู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 มันทำ ผมเริ่มชักไม่ไหวแล้วครับ part หนึ่งก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ